สวัสดีค่ะนักเรียนแล้วก็ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกคนนะคะวันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างภาษากับความคิดค่ะฟังชื่อเรื่องแล้วก็สงสัยใช่ไหมคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างภาษากับความคิดเนี่ยเกี่ยวข้องกันยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูนะคะภาษากับความคิดเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันถ้าเราสังเกตเราก็จะเห็นว่าภาษากับความคิดคนที่เก่งภาษาก็มักจะมีความคิดที่คล่องแคล่วด้วยนะคะแล้วคนที่ ฝึกมากๆก็จะทำให้ความคิดกับภาษาเนี่ยสามารถ เชื่อมโยงต่อเนื่องกันแล้วก็ไปด้วยกันได้นะคะตามทฤษฎีก็คือบอกว่าภาษากับความคิดเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องพัฒนาซึ่งกันและกันภาษาพัฒนาความคิดแล้วความคิดก็พัฒนาภาษาค่ะลองมาดูนะว่าพัฒนา ความคิดพัฒนาภาษายังไงบ้างภาษาเป็นเครื่องมือในการคิดนะคะเพราะว่า ความสามารถในการคิดกับภาษาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกัน เมื่อเราอ่านคำว่าภาษาเนี่ยรวมทั้งการรับสารมีทั้งการรับสารแล้วก็การส่งสารการรับสารเช่นเมื่อเราอ่านหนังสือเราเก็บข้อมูลความรู้ความคิดของเราก็จะขยายออกนะคะเรามีความรู้มากเนี่ยภาษาก็ช่วยเมื่อเราสื่อสารเราพูดบ่อยๆนะคะเราจะเห็นว่าเมื่อก่อนถ้าเราเป็นคนไม่ค่อยพูด หรือเราไม่ค่อยเขียนสื่อสารนะคะเราก็จะเก็บเก็บความคิดคิดอาจจะไม่รู้ว่าจะสื่อสารยังไงแต่พอเมื่อเราส่งสารออกไปไม่ว่าจะด้วยกระบวนการเขียนหรือกระบวนการพูดนะคะมันก็ทำให้เราต้องเรียบเรียงความคิดของเราให้เป็นระบบ นะคะมันก็เชื่อมโยงเกี่ยวเนื่องกันทีนี้เราลองมาดูว่าวิธีคิดจริงๆวิธีคิดมีหลายลักษณะนะคะแต่ว่าในที่นี้ครูจะขอพูดถึงวิธีคิดที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาภาษาโดยสังเขปสี่วิธีคิดนะคะก็คือคิดวิเคราะห์คิดประเมินค่าคิดสังเคราะห์แล้วก็คิดแก้ปัญหา นะคะการคิดทั้งสี่รูปแบบนะคะก็มีลักษณะต่างๆกันไป ลองมาดูวิธีการคิดแบบที่หนึ่งวิธีการคิดวิเคราะห์การคิดวิเคราะห์ก็คือการคิดพิจารณาส่วนประกอบแต่ละส่วนอย่างละเอียดแล้วก็เชื่อมโยงความสัมพันธ์ว่าแต่ละส่วนเกี่ยวข้องกันยังไงคำว่าวิเคราะห์เราพบหรือว่าเคยได้ยินบ่อยมากๆใช่ไหมคะเราบอกว่าบางทีจะต้องวิเคราะห์ส่วนประกอบวิเคราะห์คนให้เป็นนะหรือวิเคราะห์เรื่องนะคะเรียนวรรณคดีก็ต้องวิเคราะห์วรรณคดีเรียนประโยคก็ต้องวิเคราะห์ส่วนประกอบของประโยค ได้ยินคำพูดของครูที่บอกว่าวิเคราะห์ส่วนประกอบของประโยคใช่ไหมคะ การวิเคราะห์ก็คือการหาส่วนประกอบ ดูว่าแต่ละส่วนย่อยๆเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ การเชื่อมแล้วก็บอกได้ว่ามันสามารถเชื่อมโยงความสัมพันธ์ มันมีส่วนเกี่ยวข้องกันยังไง อย่างที่ครูยกตัวอย่างเรื่องของการวิเคราะห์ส่วนส่วนประกอบของประโยคเนี่ยชัดเจนมากนะคะ เพราะว่ากว่าที่จะ เชื่อมโยงความสัมพันธ์นะคะ หรือบอกส่วนประกอบเนี่ยเราต้องมีความรู้พื้นฐานในการวิเคราะห์ ไม่ได้อาศัยการสังเกตอย่างเดียว ลองมาดูหลักการนะคะ หลักการในการคิดวิเคราะห์หรือขั้นตอนในการคิดวิเคราะห์เนี่ย มีขั้นตอนง่ายๆ เมื่อกี้ครูพูดถึงบอกว่าเราต้องมีหลักการแล้วก็ทฤษฎีในการใช้ความคิดเชิงวิเคราะห์ใช่ไหมคะ ไม่ว่าเราจะวิเคราะห์เรื่องอะไรนะคะ เราก็ต้องชัดเจนก่อน คือเราต้องกำหนดขอบเขตหรือนิยามสิ่งที่เราจะวิเคราะห์ให้ชัดเจนว่าเราจะวิเคราะห์เรื่องอะไร อันนี้ก็คือเหมือนการที่เรารู้ขอบเขต นะคะ ชัดเจนว่าเราจะทำอะไร การรู้ขอบเขตที่ชัดเจนเป็นสิ่งสำคัญนะคะทำให้เราไม่ คิดหรือเราไม่เสียเวลาเปล่าในการที่จะทำอะไรนะ เช่นเขาบอกว่าให้วิเคราะห์ประโยคส่วนย่อยๆนะคะก็ควรจะบอกได้ว่าในประโยคประกอบด้วยชนิดของคำอะไรบ้างนะคะ เราก็จะไม่ไปพูดถึงส่วนที่นอกเหนือจากนั้นไม่พูดถึงเรื่องของชนิดเจตนาของประโยคในการสื่อสารก็จะยังไม่พูดถึง ถ้าบอกว่าวิเคราะห์ส่วนประกอบก็คือชนิดของคำนะคะ พอรู้ว่าขอบเขตในเรื่องที่เราจะวิเคราะห์คืออะไรขั้นตอนต่อมาก็คือกำหนดจุดมุ่งหมาย เมื่อกี้ครูยกตัวอย่างเรื่องของการวิเคราะห์ประโยคใช่ไหมคะ เรารู้ว่าเราจะวิเคราะห์ส่วนประกอบ ใช้คำว่าส่วนประกอบนะคะ ส่วนประกอบของประโยคก็คือพูดถึง ชนิดของคำ ใช่ไหมคะ จุดมุ่งหมายของเราก็คือต้องการบอก ชนิดของคำที่นำมาประกอบเป็นประโยคได้ใช่ไหมคะ แล้วก็พิจารณาหลักความรู้ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องว่าจะใช้หลักใดเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์อันนี้ก็ตรงกับที่ครูบอกเมื่อกี้ ในการที่จะวิเคราะห์อะไรเราก็ควรจะหาทฤษฎี มาบอกหรือว่ามาช่วยทำให้เราเนี่ยมีหลักเกณฑ์หรือมีหลักการที่จะทำให้เราทำงานได้อย่างชัดเจนเป็นระบบระเบียบมากขึ้น การวิเคราะห์ส่วนประกอบหรือชนิดของคำเราก็จะใช้ หลักการแยกชนิดของคำจริงๆชนิดของคำนะคะก็มีหลายเกณฑ์หลายแนวทางในการแยกนะคะเราอาจจะใช้เกณฑ์เดิมหรือเราอาจจะใช้เกณฑ์ความหมายเราอาจจะใช้เกณฑ์เรื่องตำแหน่งของคำนะคะอันนี้จริงๆก็เป็นหลักเกณฑ์หรือเรียกว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์เครื่องมือก็มีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ การคิดวิเคราะห์ของเราเนี่ยนะไปสู่ ไปสู่จุดมุ่งหมายที่ชัดเจนขึ้นนะคะต่อไปใช้หลักความรู้ให้ตรงกับเรื่องที่จะวิเคราะห์เป็นกรณีกรณีไปนะคะสรุปรายงานเรื่องการวิเคราะห์ให้เป็นระเบียบชัดเจนเพราะฉะนั้นการคิดวิเคราะห์ก็ไปเชื่อมโยงกับคำว่าระเบียบนะคะระเบียบหรือระบบที่ครูพูดถึงเมื่อกี้นะคะทำให้เราคิด ทำให้เราคิดเป็นระบบคิดเป็นระเบียบนะคะอ่ะ ทีนี้เราพูดถึงตัวอย่างเวลา ลักษณะการคิดแบบไหนบ้างที่เราเรียกว่าการคิดวิเคราะห์เช่นดูตัวอย่างเนาะเราเห็นอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการวิเคราะห์นักเรียนนะคะในโรงเรียนแห่งหนึ่งก็ครูต้องการจะนำเสนอข้อมูลนะคะเกี่ยวกับนักเรียนในโรงเรียนของครูครูก็อาจจะไปหาข้อมูลนะคะว่านักเรียนมี งานอดิเรกอะไรบ้างใช่ไหมคะเช่นต่อเลโก้ต่อจิ๊กซอว์หรือว่าเล่นเกมคอมพิวเตอร์เล่นกีฬาอันนี้ก็เป็นส่วนประกอบย่อยๆนะคะส่วนประกอบย่อยๆที่พูดถึง หรือนักเรียนในโรงเรียนของครูมีจำนวนเด็กผู้ชายกี่คนมีผู้หญิงกี่คนอันนี้ก็บอกมาเป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นการวิเคราะห์ใช่ไหมคะบอกส่วนประกอบย่อยๆหรืออายุนะคะในหลักการของอายุมีอายุโดยเฉลี่ยนะคะ ห้าถึงสิบสาม ปีเท่าไหร่ สิบสามถึงสิบห้า ปีเท่าไหร่หรือเชื้อชาตินะคะอันนี้ก็เป็นส่วนประกอบย่อยๆที่เราจะพูดถึงหรือเป็นหลักการในการ คิดวิเคราะห์ตัวอย่างแบบแรกเนาะตัวอย่างที่หนึ่งนะคะหรือเราต้องการจะวิเคราะห์ การใช้สื่อโซเชียลมีเดียนะคะหรือบอกว่า Top Social Networking นะคะอันนี้ก็เราก็จะไปสำรวจเราก็วิเคราะห์ใช่ไหมคะไปหาข้อมูลดูว่าในการ ใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยมีข้อมูล เด็กๆเนี่ยใช้โซเชียลมีเดียอันไหนมากเป็นอันดับหนึ่งนะคะอันนี้เป็นสำรวจข้อมูลก่อนเนาะแล้วก็บอกส่วนประกอบย่อยๆนะคะใช้ Facebook เท่านี้ Twitter เท่านี้ Instagram เท่านี้หรือ ไลน์ เท่านี้นะคะ อ่าหรือการวิเคราะห์นะคะการวิเคราะห์ ลักษณะอ่าอันนี้พูดถึงการใช้ ลักษณะเรื่องของราศีนะคะหรืออะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นข้อมูลย่อยๆนะคะอันนี้ไม่ได้เป็นสาระสำคัญเนาะอันนี้ก็คือเรื่องของการคิดวิเคราะห์นี่การคิดวิเคราะห์คิดเชิงวิเคราะห์นะคะในภาษาที่ใช้ในการคิดเชิงวิเคราะห์เนี่ยเราอาจจะเห็นตัวอย่างในประโยคเช่นเขาบอกว่าธงชาติไทยมีสามสีคือสีแดงหมายถึงชาติสีขาวหมายถึงศาสนาและสีน้ำเงินหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ การที่เราบอกได้ว่าธงชาติสีแดงสีขาวสีน้ำเงินหมายถึงอะไรนะคะดูจากภาพรวมของสีธงชาติแล้วบอกส่วนประกอบย่อยๆอย่างเงี้ยก็เป็นลักษณะการวิเคราะห์นะคะหรือบอกว่าผู้ชายคนนั้นตัวสูงสูง ขาวๆใส่แว่นไว้ผมสั้น อ่ะอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์สภาพร่างกายลักษณะกายร่างกายทางกายภาพนะคะคือดูรายละเอียดดูส่วนประกอบ อ่ะต่อไปการคิดแบบที่สองนะคะคือการคิดสังเคราะห์การคิดสังเคราะห์คืออะไรการคิดสังเคราะห์เป็นการคิดที่สวนทางกับการคิดวิเคราะห์นะคะคิดสังเคราะห์คือการ รวมส่วนย่อยนะคะประมวลรวบรวมส่วนประกอบต่างๆมาสร้างใหม่ keyword ของการสังเคราะห์ก็คือการสร้างใหม่เพราะฉะนั้นแต่เมื่อกี้ครูบอกว่าอะไรคะ วิเคราะห์คือการ อ่ะถ้าครูวาดรูปนะคะเรามีส่วนประกอบย่อยๆ เรามีส่วนประกอบย่อยๆสี่ส่วนเรานำส่วนประกอบทั้งสี่ส่วนเนี่ยมาเขย่ารวมกันนะคะแล้วส่วนประกอบทั้งสี่ส่วนเนี่ยก็เกิดเป็น ของใหม่ใช่ไหมคะเราเกิดเป็นของใหม่ก็กลายเป็นอ่ะกระบวนการที่เกิดเป็นของใหม่นะคะอ่ะเอาวงกลมมารวมกันนะคะแล้วก็กลายเป็น ของใหม่หลายๆอย่างนะคะอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นขั้นตอนของการสังเคราะห์ นะคะแต่เมื่อกี้ครูอธิบายบอกว่าวิเคราะห์เนี่ยเป็นขั้นตอนที่สวนสวนทางกันก็คือเมื่อเราเห็นภาพรวมนะคะเราเห็นของสิ่งหนึ่ง เราก็ พิจารณาของสิ่งนั้นแล้วก็แยกส่วนประกอบย่อยๆดูว่าของสิ่งนั้นเนี่ยมีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้างเช่นดูใบไม้นะคะดูใบไม้เห็นก้านใบ นะคะเห็นเส้นใบ เห็นตัว เนื้อใบไม้นะคะอันนี้ก็คือเรียกว่าการวิเคราะห์แต่การสังเคราะห์เนี่ยก็คือสร้างใหม่ นะคะก็สวนทางกัน ในการคิดสังเคราะห์นะคะวิธีการคิดสังเคราะห์ก็มีกระบวนการคิดมีคำแนะนำในการคิดเหมือนกันว่าถ้าเราคิดเชิงสังเคราะห์นะคะเราจะมีขั้นตอนยังไงบ้างคิดเชิงสังเคราะห์ก็คือหนึ่งตั้งจุดมุ่งหมายในการสังเคราะห์เห็นไหมมีตั้งจุดมุ่งหมายนะคะว่าเราต้องการสร้างสรรค์สิ่งไหนหาความรู้เกี่ยวกับหลักการทฤษฎีหรือแนวทางที่เหมาะสมที่จะเป็นหลักในการวิเคราะห์ทั้งวิเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์ก็ต้องมีหลักการหรือมีทฤษฎีในการคิดเหมือนกันใช่ไหมทำความเข้าใจส่วนต่างๆที่จะนำมาใช้เป็นส่วนประกอบ ใช้หลักการที่เลือกไว้อย่างเหมาะสมอันนี้ก็เหมือนว่าจะมีหลักการเชิงวิเคราะห์แทรกอยู่ในนี้ด้วยนะคะ อ่าแล้วก็ทบทวนผลของการสังเคราะห์ว่าสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายแค่ไหนการสังเคราะห์ก็ส่วนใหญ่ถ้าในวิชาภาษาไทยเราก็จะเจอการสร้างใหม่สร้างอะไรบ้างนะคะเมื่อกี้ครูยกตัวอย่างวิเคราะห์ประโยคใช่ไหมคะวิเคราะห์ วิเคราะห์เรื่องราววิเคราะห์ตัวละครอ่าวิเคราะห์ตัวละครดีกว่าสนุกดีใช่ไหมคะอย่างวิเคราะห์ตัวละครเรื่องขุนช้างขุนแผนใช่ไหมคะบอกว่าขุนแผนมีลักษณะเป็นยังไงลักษณะแรกที่เห็นเจ้าชู้ใช่ไหมคะแต่เก่งมีความสามารถในการทหาร หรือขุนช้างลักษณะวิเคราะห์ตัวละครเป็นคนอ่าเป็นคน เป็นคนที่รักนางพิมพ์มากอันนี้ครูพูดด้านดีก่อนนะช่วงนี้เราต้อง พูดด้านดีนะคะเป็นคนที่รักนางพิมพ์มากเพราะส่วนใหญ่ขุนช้างจะถูกให้เป็นตัวร้าย รักนางพิมพ์รวยนะคะแต่ก็เป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะคะไม่ค่อยรู้จัก เห็นแก่ตัวแล้วก็ไม่สนใจมุ่งผลประโยชน์ตัวเองไม่สนใจแม้ว่าจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะอ่ะอันนี้ก็คือการวิเคราะห์สังเคราะห์ตัวละครถ้าครูบอกอย่างนี้ก็คือนักเรียนก็คงจะต้องสร้างตัวละครใหม่ค่ะสมมติว่านักเรียนต้องการจะแต่งเรื่องนะคะเชิงสร้างสรรค์หรือแต่งนิทานเรื่องใดๆก็ตามนักเรียนจะอาจจะเอาลักษณะของขุนแผนมาเป็นพระเอกนะคะหรืออาจจะเปลี่ยนเป็นเอาขุนช้างมาเป็นพระเอกแล้วก็สร้างเรื่องสร้างตัวละครโดยอิงจากลักษณะตัวละครเหล่านี้ก็เป็นการสังเคราะห์หรือจะรวมทั้งขุนช้างขุนแผนเข้ามาด้วยกันแล้วก็สร้างตัวละครใหม่สร้างเรื่องใหม่ได้นะคะตัวอย่างการคิดสังเคราะห์การคิดสังเคราะห์เนี่ยเป็นการคิดที่ประมวลรวบรวมความรู้ต่างๆเข้ามาแล้วก็ทำให้เราเกิดความคิดระดับสูงนะคะฉะนั้นเช่นเกิดอะไรขึ้นการเขียนสร้างเรื่องราวใหม่แสดงว่านักเรียนคิดสังเคราะห์เป็นละการแต่งนิทานใช่ไหมคะเมื่อกี้ที่ครูบอกการเรียบเรียงการเขียนบทความการสร้างสิ่งใหม่หรือการคิดวัคซีนป้องกันโรคนี่ก็เป็นการสังเคราะห์นะคะแต่อันนี้ก็จะเป็น เฉพาะเป็นตัวอย่างที่เฉพาะลงไปหน่อยเพราะตอนนี้เราก็ต้องการวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ที่กำลังอยู่ในช่วงที่เราจะผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปด้วยกันเนาะเราก็รอวัคซีนอยู่ ต่อไปนะคะตัวอย่างที่ใช้ภาษาแสดงความคิดสังเคราะห์นะคะเช่นบอกว่าร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคความปลอดภัยในชีวิตครอบครัวที่มีความสุขเพียงเท่านี้ก็ถือเป็นชีวิตที่มีคุณภาพมากนะคะเรารวมร่างกายแข็งแรงปลอดจากโรคความปลอดภัยในชีวิตนะคะเป็น แล้วแล้วก็ครอบครัวที่มีความสุขเป็นเรื่องชีวิตที่มีคุณภาพมากนะคะหรือเราอ่านข้อความบอกว่าการเชื่อทุกอย่างที่ปรากฏในสื่อไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนรู้ทันสังคมการเชื่อโดยมีข้อมูลสนับสนุนที่ประกอบด้วยหลักการที่ถูกต้องต่างหากจึงจะได้ชื่อว่า รู้เท่าทันสังคมนะคะอ่ะการสังเคราะห์คำว่ารู้เท่าทันสังคมกับชีวิตที่มีคุณภาพมากสองอันเนี่ยเป็นการสังเคราะห์ข้อความข้างต้นแล้วก็มาสรุปอีกทีหนึ่งลักษณะภาษาแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นการคิดเชิงสังเคราะห์นะคะเป็นตัวอย่างของการคิดเชิงสังเคราะห์อ่ะต่อไปการคิดแบบที่สามนะคะการคิดประเมินค่านะคะการคิดประเมินค่าก็คือลักษณะที่บอกได้ว่าเป็นการใช้ดุลพินิจนะคะตัดสินคุณค่าของสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยมีหลักเกณฑ์ในการตัดสินบอกได้ว่าสิ่งใดดีไม่ดีมีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่านะคะการคิดประเมินค่าก็เป็นการคิดอีกระดับหนึ่งขึ้นมาที่ต้องต้องอาศัยการคิดวิเคราะห์คิดสังเคราะห์เข้ามาร่วมด้วยใช่ไหมคะคิดวิเคราะห์กับการคิดสังเคราะห์เข้ามาร่วมด้วยจริงๆการคิดประเมินค่ามันก็มีเกณฑ์หลายอย่างเนาะถามว่าจะตัดสินการตัดสินเนี่ย เกณฑ์มีสองอย่างนะคะเกณฑ์ในการตัดสินก็จะอาจจะเป็นเกณฑ์การประเมินค่าโดยใช้เกณฑ์ภายในนะคะเช่น เกณฑ์ภายในก็คือ ใช้ตัวเราเองนี่แหละใช่ไหมตัดสินที่บอกว่าดีไม่ดีชอบไม่ชอบอันนี้ก็คือที่เราเรียกว่าเป็นเกณฑ์ภายในนะคะ อ่าเราบอกว่าเกณฑ์มีสองแบบนะคะภายนอก ภายนอกกับภายใน นี่คือครูพูดภายในไปก่อนเกณฑ์ภายนอกก็คือหลักการหรือทฤษฎีต่างๆค่ะเช่นเราบอกว่าวิเคราะห์วรรณศิลป์ของเรื่อง วิเคราะห์วรรณศิลป์ของกาพย์เห่เรือนะคะในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกการวิเคราะห์วรรณศิลป์ของกาพย์เห่เรือเนี่ยก็จะต้องใช้หลักการ หลักการที่วิเคราะห์ใช่ไหมคะว่าหลักการวิเคราะห์บอกว่าวรรณศิลป์คืออะไรการใช้ภาษาให้งดงามการใช้โวหารภาพพจน์อุปมาโวหาร หรืออุปลักษณ์นะคะพวกนี้ที่บอกว่าเป็นเกณฑ์ในการเกณฑ์ภายนอกนะคะ ต่อไปเช่นเช่นนะคะหลักหลักเกณฑ์หรือขั้นตอนในการคิดประเมินค่านะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือทำความเข้าใจสิ่งที่จะประเมินใช่ไหมคะว่าเราจะประเมินอะไรต้องการประเมินด้านไหนประเมินองค์รวมทั้งหมดหรือประเมินส่วนย่อยจะประเมินโดยใช้ เกณฑ์อะไรนะคะเหมาะสมไหมที่จะประเมินด้วยนะคะครูขอเพิ่มอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็วิเคราะห์อย่างละเอียดเห็นไหมคะแล้วก็พอวิเคราะห์อย่างละเอียดแล้วก็พิจารณาเกณฑ์ในการตัดสินคุณค่านะคะว่าเกณฑ์ในการตัดสินคุณค่าเนี่ยเราใช้เกณฑ์อะไรอย่างที่ครูบอกถ้าเรามีเกณฑ์ตัดสินคุณค่าที่ชัดเจนเกณฑ์ภายในอาจจะใช้ได้บางอย่างนะคะเช่นเราตัดสินความสวยงามเราบอกว่าความงามหรือศิลปะบางอย่างเนี่ย ทุกอย่างมีความงามในตัวเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราตัดสินคุณค่าเนี่ยเราอาจจะบอกว่าเราชอบหรือไม่ชอบ พอบอกว่าชอบไม่ชอบโดยใช้เกณฑ์ภายในใช้ตัวเองเป็นเป็นเป็นผู้ตัดสินเนี่ยเราก็จะเราก็ให้เหตุผลกับคนอื่นได้บางอย่าง แต่ถ้าเรามีเกณฑ์ภายนอกนะคะที่เป็นหลักการหรือทฤษฎีเช่นเราบอกว่าเราชอบบทอาขยานบทนี้ เพราะว่ามีความไพเราะเห็นภาพชัดเจนนะคะ เช่นบอกว่าสุวรรณหงส์ทรงผู้ห้อย งามชดช้อยลอยหลังศิลป์เพียงหงส์ทรงพรหมินลินลาดเลื่อนเตือนตาชม มันเพราะมากเลยค่ะ หนูชอบบทนี้เพราะว่ามันเพราะ ก็จะมีคนถามต่อว่าเธอชอบ เพราะว่ามันเพราะ เพราะ เพราะอย่างไร หรือเพราะ เพราะอะไรนะคะอ่าเราก็จะมีเกณฑ์บอกได้ว่าเป็นบทที่ให้ภาพชัดเจนนะคะ มีคำคล้องจองนะคะ แล้วก็กินมีคำและความที่ดีนะคะ เช่นอย่างเงี้ยเป็นต้น เกณฑ์ในการพิจารณาคุณค่าก็จึงสำคัญนะคะ ในการคิดประเมินค่า นี่เราลองดูเนาะ การตัวอย่างของภาษาที่ใช้ในการแสดงการคิดประเมินค่านะคะ เช่นเมื่อกี้ครูพูดบอกบอกบอกว่า เอ่อเรื่องของกาบเหเรือใช่ไหมเราบอกว่ากาบเหชมเรือของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรเป็นบทประพันธ์ที่ทรงคุณค่าเนี่ยคือคำพูดที่เราบอกไปใช่ไหมคะ มีวรรณศิลป์ที่ก่อให้เกิดจินตภาพ มีคุณค่าทางสังคมนี่เกณฑ์เนาะ ที่ถ่ายทอดเอกลักษณ์ความเป็นไทยผ่านกระบวนการผ่านกระบวนเรืออันวิจิตรอลังการคำว่าวิจิตรอลังการก็เป็นการประเมินค่าฉะนั้นคำที่มีการประเมินค่าเนี่ยนะคะเราก็บอกได้เลยว่านี่ไงคำว่าทรงคุณค่านะคะหรือที่บอกว่าสวย หรือชมนะคะเมื่อกี้บอกควรชมนิยมจัดคุรุวัสการพราหมณ์เป็นเอกอุบายงามกะละงามกระทำมาอันนี้ก็ชมแบบใช้เกณฑ์ภายในตัดสินคุณค่าใช่ไหมคะว่าวัสการพราหมณ์เนี่ยใช้อุบายในการ ในการที่เข้าไปเป็นไส้ศึกในแคว้นวัชชีแล้วก็สามารถนะคะตีแคว้นวัชชีได้สำเร็จอันนี้ก็เป็นการคิดเป็นการประเมินค่าอย่างหนึ่งบอกได้ว่าเป็นการประเมินค่านะคะ อ่าหรือการชมความงามใช่ไหมคะที่บอกว่าพิษโอดโอดเพียงยิ้มพรายพิษปรางงามงามคล้ายปรางสุวรรณแก้มทองนะคะก็อันนี้ชมความงามก็เป็นการประเมินค่าแบบที่ครูบอกเหมือนกัน วิธีคิดประเภทที่สี่ค่ะก็คือคิดแก้ปัญหาจริงๆแล้วการคิดทั้งสี่ประเภทเนี่ยนะคะเป็นการคิดที่นักเรียนหรือ ผู้ฟังทุกคนเนี่ยนะคะใช้มาตลอดในชีวิตประจำประจำวันอยู่แล้วผ่านกระบวนการต่างๆให้เราฝึกฝนนะคะประเภทที่สี่ที่เป็นการคิดแก้ปัญหาเราแก้ปัญหาทั้งหมดอยู่แล้วค่ะเราตัดสินใจว่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาสมมุติเราตัดสินใจเลี้ยวขวา แล้วเราเจอเครื่องกีดขวางเจอบ่อโคลนเราจะแก้ปัญหาไงเราจะเดินอ้อมเราจะกระโดดข้ามอันนี้คือการคิดแก้ปัญหาที่เรามีอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะทั้งเรื่องง่ายเรื่องยากที่หลักการคิดแก้ปัญหาคืออะไรหลักการคิดแก้ปัญหาเนี่ยก็จะใช้ทั้งวิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่านะคะเมื่อกี้แบบที่ครูพูดก็คือ เราต้องรู้จักหมดนะคะทุกทุกชนิดการคิดแก้ปัญหามีขั้นตอนแรกนะคะคือเราจะต้องรู้จักประเภทของปัญหาก่อนนะคะว่าเป็นปัญหาอะไรปัญหาเราก็อาจจะแบ่งเป็นปัญหาเฉพาะบุคคลนะคะคือปัญหาที่เกิดขึ้นกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือปัญหาเฉพาะกลุ่มปัญหาที่เกิดขึ้นกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่ทำกิจกรรมร่วมกันมีผลประโยชน์ร่วมกันอาศัยอยู่ในชุมชนเดียวกันหรือเป็นองค์กรเดียวกันนะคะเช่น ปัญหากำกำแพงกั้นหมู่บ้านล้มจากการก่อสร้างที่ไม่ปฏิบัติตามระเบียบอะไรเงี้ยนะคะปัญหาสาธารณะหรือปัญหาสังคมเป็นปัญหาที่เกิดผลกระทบกับบุคคลทั้งประเทศนะคะปัญหายาเสพติดการว่างงานปัญหาภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ปัญหาโรคระบาดก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งใช่ไหมคะก็เป็นปัญหาสังคมเนาะหรือปัญหาสาธารณะแล้วนะคะตอนนี้ต่อมาเราก็ดู ศึกษาสาเหตุรู้สาเหตุและสภาพแวดล้อมของปัญหานะคะ มีเป้าหมายแล้วก็มีเป้าหามีเป้าหมายในการแก้ปัญหาว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรสุดท้ายก็คือการเลือกวิธีที่จะแก้ปัญหานะคะอ่ะอันนี้ก็คือหลักในการคิดแก้ปัญหาเราก็จะสังเกตนะคะว่าหลักในการแก้ปัญหาก็คล้ายๆหลักอริยสัจสี่ของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าบอกว่าบอกไว้ในการแก้ปัญหานะคะอ่ะตัวอย่างภาษาที่แสดงการคิดแก้ปัญหานะคะเช่นบอกว่าถ้าเราอ้วนเราก็ควรออกกำลังกายและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยควรออกกำลังกายถ้าเราเรียนวิชาหนึ่งไม่เข้าใจเราจึงทบทวนบทเรียนมากขึ้นอ่านฟังเพิ่มเติมจากสถานีวิทยุจุฬานะคะผลการเรียนเราก็ดีขึ้นครูแอบโฆษณาเราอ่านค่ะผลการเรียนเราก็ดีขึ้นนะคะอันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาของเราเราอ่านข่าวในสื่อช่องหนึ่งรวดเร็วแต่เราไม่แน่ใจว่าข้อมูลถูกต้องไหมเราก็เลยอ่านข่าวจากสื่ออื่นเพิ่มแล้วก็เลือกข้อมูลที่ตรงหรือถูกต้องตรงกับข้อเท็จจริงมากที่สุดอันนี้คือตัวอย่างภาษาในการคิดแก้ปัญหานะคะเอาเราลองมาดูข้อสอบแบบทดสอบนะคะเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างภาษากับความคิดนะคะอ่ะเช่นมีเป็นข้อสอบ โอเน็ต ข้อหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นการคิดรวบยอดนะคะความสัมพันธ์ระหว่างภาษากับการคิดดูตัวอย่างนะคะสังเคราะห์อย่างหนึ่งนิยามใหม่ของเรียนตชดเท่ากับโรงเรียนตะเวนช่วยโรงเรียนตะเวนช่วยเด็กภายใต้แนวคิดที่จะปั้นโรงเรียนดีๆเพื่อเป้าหมายของชุมชนที่ยั่งยืนโรงเรียนดีบวกสภาพแวดล้อมดีเท่ากับเด็กมีความสุขชุมชนยั่งยืน คำถามคือจากข้อความต่อไปนี้ข้อใดไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องการให้เกิดขึ้น คุณภาพของเรียนใช่นะคะคุณภาพของนักเรียนใช่ก็คุณภาพของนักเรียนนะคะใช่แต่ว่าไม่ใช่คุณภาพของสิ่งแวดล้อมนะคะ อ่ะข้อสองเรือนหอหลังนี้เป็นเรือนสองชั้นมีพื้นที่ใช้สอยรวมเรือนสองชั้นมีพื้นที่ใช้สอยรวมสองชั้น ปริมาณห้าร้อยตารางเมตรสร้างโดยไม้ทั้งหลังด้านหน้าอาคารเป็นมุกโถงเทียบรถยนต์และมีทางเข้าสู่โถงบันไดสะดุดตาตรงที่ประตูบานเฟี้ยมขนาดใหญ่ประดับด้วยลวดลายทรงกลมและเลขาคณิตติดกระจกสีเป็นลวดลายอาราเบสแบบยุโรปซึ่งเป็นที่นิยมในอังกฤษเมื่อร้อยปีที่แล้วข้อความข้างต้นแสดงวิธีคิดตามข้อใดเป็นการคิดเชิงวิเคราะห์ใช่ไหมคะเพราะบอกส่วนประกอบย่อยๆเลยประตูบานเฟี้ยมลวดลายทรงกลมกระจกสีลวดลายแบบ นะคะเป็นวิเคราะห์เลย ข้อสามหนังสือนี้มีมากมายหลายชนิดนำดวงจิตเริงรื่นชื่นสดใสให้ความรู้สำเริงบันเทิงใจฉันจึงใฝ่ใจสมานอ่านทุกวันมีวิชาหลายอย่างต่างจำพวกล้วนสะดวกค้นได้ให้สุขสันต์วิธีการสรรมาสารพันชั่วชีวันฉันอ่านได้ ไม่เบื่อเลยนะคะบทพระราชนิพนธ์นะคะนี้แสดงวิธีคิดตามข้อใดก็คือเป็น บทพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะอันนี้พูดถึงบอกคุณประโยชน์ใช่ไหมคะก็มีการคิดประเมินค่าใช่ไหมคะแล้วก็มีการประเมินค่าแล้วก็วิเคราะห์ว่าหนังสือมีหลายชนิดนะคะก็ตอบข้อสี่ค่ะ อ่าสวีเดนเป็นประเทศที่มีความเจริญทางด้านสังคมข้อสี่นะคะข้อใหม่ละเราบอกว่ามีสังคมเศรษฐกิจการศึกษาขณะที่ยังคงธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่สวยงามกอบกับความเป็นประเทศเก่าแก่ที่มีอารยธรรมศิลปะประวัติศาสตร์ทำให้ประเทศนี้มีความน่าน่าอยู่นะคะเขาบอกมีความเจริญเป็นส่วนย่อยแล้วก็น่าอยู่แปลว่าดีไม่ดีก็คือเป็นการวิเคราะห์กับประเมินค่าอีกแล้วค่ะอ่ะข้อห้าข้อสุดท้ายนะคะอันนี้ครูบอกว่าในหลายประเทศที่พัฒนาแล้ว การขี่จักรยานเป็นที่นิยมมากไม่ได้ไม่ได้ขี่เพราะจนแต่ขี่ขี่เพราะว่าดีดีต่อสุขภาพเพราะได้ออกกำลังดีต่อการเงินเพราะไม่ต้องมีรถยนต์และไม่ต้องเสียค่าน้ำมันดีต่อโลกเพราะลดการใช้พลังงานจากการใช้รถยนต์ดีสำหรับเมืองเพราะไม่ต้องขยายถนนและไม่ต้องรื้อรื้อตึกเก่าเพื่อหาที่จอดรถยนต์ข้อความข้างต้นแสดงวิธีการคิดแบบใดนะคะการบอกอ่ะการบอกส่วนประกอบย่อยๆใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้มีวิธีการคิดบอกว่าดีเพราะอะไรแล้วก็สรุปสุดท้ายว่าไม่ต้องทำอะไรก็คือเป็นวิธีการคิด ที่บอกว่าจริงๆมีหลายอย่างประกอบกันใช่ไหมคะแต่ว่าบอกบอกสาเหตุว่ามีส่วนประกอบ การขี่จักรยานเนี่ยไม่ได้ขี่เพราะว่าดีดีเพราะอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เป็นวิเคราะห์เหมือนกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรื่องของการคิดนะคะความสัมพันธ์ระหว่างภาษากับความคิดก็จบลงแล้วนะคะครูหวังว่านักเรียนจะรู้จักวิธีการคิดแบบต่างๆแล้วก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะเป็นพื้นฐานในการคิดแล้วก็พัฒนาภาษาของนักเรียนต่อไปได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะจบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ